คริสต์มาสกับ Bvlgari เป็นไงบ้าง
ดีใจมากๆค่ะ ก็ทำงานกับ Bvlgari มา นานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าต้นคริสต์มาสของเขาในหลาย ๆ เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี้ที่ร้านของพารากอนก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกคนต้องมาเช็คอินกันค่ะสวยงามมากทำคอนเทนต์กันได้เต็มที่เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความสุขนะคะ ก็มากันได้เยอะ ๆ ค่ะ ที่ต้นไม้เอ้ยเขาเรียกว่าต้นคริสต์มาสต้นนี้ของ Bvlgari ค่ะ
อ่ามันดูว้าวใช่ต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างอันนี้มันมีวิบวับวับ
หมายว่ามันทุกครั้งการดีไซน์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่สวยงามมากค่ะ
นี่เขาดูแบบเรียบหรู
อ๋อใช่ปีนี้เรียบหรูนะ ปีที่แล้วจะเป็นเป็น
ครับ
เอ่อสเวนติเป็นน้องงูนะคะแต่ว่าปีนี้ก็จะมาเป็นในรูปแบบของแบบ traditional หน่อยเป็นต้นคริสต์มาสจริงๆเลยค่ะ ก็สำหรับคนที่มาทำคอนเทนต์นะมาได้เลยค่ะ ต้นของ Bvlgari ที่ลานพารากอนนั้นนะคะ
เราจะได้เห็นคอนเทนต์ของ davikah บ้างไหม
คริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่
แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนเพราะว่าจะมีรูปลงแน่นอนค่ะ
เออ
คนเดียวหรือเปล่าคะ
อุ้ย
จ๋า
รูปลงกี่คนคะคนเดียวหรือว่าเอ๊ยยังไง
น่าจะคนเดียวนะคะ เพราะว่า
โอ้
ชวนลุงแล้วแล้วลุงบอกพักแล้วไม่ทำไม่
เออ
ไม่ถ่ายรูปด้วยแล้ว
เห็นตั้งแต่ฮาโลวีน
ค่ะฮาโลวีนพี่เต๋อก็ไม่ไม่ถ่ายแล้วค่ะหลังๆถ้าทุกคนเห็นจะเป็นแค่ผ้าคลุมแล้วใส่แว่นดำ
โอ้
เออ
very simple แล้วค่ะตอนนี้ใช่แต่ว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยังชอบทำคอนเทนต์อยู่
เออ เออทำไมฝากคนเชิญชวนมาเที่ยวงานเปิดดูต้นคริสต์มาส
ได้ค่ะ ก็มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ
ตรงกลางรู้อาจจะ
เออ มาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปคอนเทนต์กับต้นคริสต์มาสของ Bvlgari ได้ที่ลานพารากอนค่ะมากันเยอะๆค่ะฝากด้วยค่ะ
ถามอ่ะ ละครบ้างเมื่อวันก่อนเปิดตัวเนาะเขาบอกว่าเวอร์เกินดาวีมาแล้วบอกงี้
สวยจึง comeback แล้ว
มาค่ะก็เอาจริงๆใหม่ไม่รู้นะคะว่าจะมีการ spoil เมื่อวานใหม่ไม่รู้เลย แล้วใหม่ก็ยังไม่เคยเห็น เอ่อตัว teaser ด้วยค่ะ
เออ
ก็ไม่เห็นพร้อมกับทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆไม่คิดว่าทางช่องวันจะปล่อยเร็วขนาดนี้เพราะว่าเรามีคิวจะปล่อย teaser กันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
นี่เขาหยอดมานิดเดียวเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
เป็นอะไรที่เราไปถ่ายถ่ายกันมาค่ะ เป็นถ่าย teaser กันมาคือของใหม่เนี่ยยังไม่เปิดกล้อง ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ใหม่รู้สึก เขาเรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดตำนานเนี้ยค่ะ ก็ดีใจมากๆบอกชื่อได้แล้วเหรอ
เออ เออจริงๆชื่อยังไม่ออกงานแต่ว่านี่ช่อง
ได้แล้วเลยเหรอคะ
ช่องบอกเราก็บอกใหม่เอาเลยเริ่ม
ได้เหรอคะ
เออนักข่าวใส่แว่น
รับผิดชอบรับผิดชอบเองเออ เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะก็
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอย
พูดได้จริงๆใช่ไหมคะ
เออหนูยังไม่พูดละกันหนูยังไม่พูดชื่อชื่อชื่อเรื่อง
อ๋อค่ะก็ค่ะ ก็เป็นตำนานหนึ่งที่ที่อ่าเขาเรียกว่าแบบ มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งก็เป็นผ่านทางของมุมมองของผู้หญิง แล้วก็มีอะไรที่เป็นอย่างที่เห็นกันใน ในตัวอย่างก็จะมีท่าพับเป็ดอะไรเงี้ยค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่
เออ
เป็น concern มาตั้งแต่แรกเลยสำหรับผู้จัด ว่าใหม่ทำได้ไหม
เอ
ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ
ฝึกไหมต้องฝึกไหมต้องฝึกไหม
ถ้า ถ้ามันค่อนข้างยากเนาะแบบต้องเก็บทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงๆ ถ้าคนเล่นโยคะจะเป็นท่านี้อยู่แล้วซึ่งใหม่ก็เล่นโยคะมานานนะคะใหม่ก็พอจะทำได้คือตอนที่พี่ เอ่อทางช่องถามหาพี่ก้าวมาค่ะใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะพร้อมค่ะพร้อม
หลายคนมันแบบโอ้โหดูแบบสูงแต่ว่าแบบยาก
ปวดหลังมากทุกคน
เออ
ปวดหลังมากมาก เอาจริงๆพับเป็ดกันปกติเขาไม่น่าจะไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ใหม่อะทำอยู่ครึ่งวันนะคะ ที่กับ teaser อะค่ะ
ซีนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนอะมาแปะอยู่ที่หลังเพราะว่าแบบ ไม่มันปวดหลังไปเลยอะค่ะ
เออ
เข้าใจความยากลำบากมากเลยค่ะ
หลายคนคือตั้งตารอได้เห็นนิดเดียว
ดีใจมากค่ะอยากให้ทุกคนตั้งตารอเพราะว่าก็เป็น cast ที่ใหม่ไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะก็อย่างแบบ พี่ฟรีน พี่ตุ้ยแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านมากที่ยังเป็นเซอร์ไพรส์ในในละครเรื่องนี้อะค่ะ มันมีอีกหลายคนมากๆแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบค่ะใหม่ยังชอบเลย
อย่างนั้นตอนนี้มันเปิดกล้องอะไรแล้ว
เปิดปีหน้าค่ะ เปิดปีหน้าเดี๋ยวใหม่
ก็คืออันนี้เป็นแค่ถ่าย teaser
ใช่ค่ะใหม่ใหม่แวะไปถ่ายหนังก่อนเรื่องนึง แล้วค่อยมาถ่ายเรื่องนี้
เออเลิศนะ
ใช่ค่ะ
เออเลิศ
มีความแวะก่อน
เออใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกอยากทำโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์ไม่อยากถ่ายพร้อมกันเลยก็เลยเดี๋ยวถ่ายหนังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มโปรเจกต์ ค่ะ
ก็ฝากฝากแฟนๆ
ขอฝากด้วยนะคะ ถ้าใครเห็น teaser แล้วชอบก็ส่งคอมเมนต์มาได้ค่ะ ดีใจมากค่ะ ทุกครั้งที่อ่านก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเปิดกล้องเร็วๆอยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เออไปที่ละครชีวิตบ้างดีกว่าค่ะเออเมาดีเมาใจเขาบอกว่าหวานเกิน
อืมงงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น
เออเออ หมายถึงคู่เราหมายถึงคู่เราใช่ไหมหรือหมายถึงคู่อื่น
คู่ลิลลี่กับพี่ชินไงโอ้โหทำไมหวานขนาดนั้น
เออ เออแต่ก็แต่คู่เรามีโดรนนะ มีบินโดรนนะ
มัน
เออ
งงมากเลยใช่ค่ะ มันมันเป็นแพ็กเกจที่
เออ
ที่โรงแรมเขาสั่งเราเราสามารถจองที่โรงแรมได้ค่ะเขามีตากล้องประจำโรงแรมค่ะ ใช่
แล้วภาพเออ
แต่ซีนนั้นเหมือนคุกเข่าขอแต่งนะ
เหมือนมากเลยทุกคนเหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่มี
แต่แล้วกลัวกลัวเขาคุกเข่าไหมจังหวะนั้น
รู้อยู่แล้วว่าคุกไม่ได้คุกไม่ได้ คุกไม่ได้จริงๆปวดเข่าอยู่คุกไม่ลงค่ะ
หรือพี่ก้าวรออยู่
เออ
พี่ก้าววิ่งมาจากประเทศไทย
พี่เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาไม่ได้ไปด้วย
มาเตะเหรอเตะเหรอ
ตัดเตะตัดขาเลยวิ่งมาจากประเทศไทยถ้าคุก
เออ เออแต่หลายๆคนก็ดูจะเชียร์แบบมิวสุภสิทธิ์เองก็บอกว่าแบบเออเกือบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เชียร์หมดเจ็ดพัน
เอาจริงเพื่อนเชียร์เราเราก็เชียร์เพื่อนเหมือนกัน
อ่า อ
เชียงใหม่
Come on เพื่อนๆมันถึงวัยของพวกเราแล้ว
เออ
แต่งกันเลยทุกคน
เออ
แต่งเดี๋ยวนี้
เชียร์คนไหนเชียร์คนไหนต้องระบุ
ทุกคนเลย
เออ
เออ
เพื่อนหนูทุกคนคือมันอยู่ในวัยที่แบบ ถ้าใครพร้อมก็ เขาร้องเพลงดังเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบพร้อมก็ สามสิบแล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าถ้าเพื่อนคนไหนที่มีความรักที่มั่นคงอะไรใหม่ก็จะแบบเชียร์นะเราเชียร์ support
แล้วเราอะคะพร้อมหรือยัง
สักพักเลยค่ะ เอาจริงๆพร้อมตั้งแต่แบบเลขเลขสองแบบยี่สิบกว่าๆก็พร้อมแล้วแต่ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
เออ
เต๋อเองใส่ว่ามันโตได้ไหมว่าเขาจะเต๋อไหน
เออ
อยากที่เราแบบว่าแท็กบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยังเลยค่ะยังยังยัง
แต่หลายคนบอกนะกระเป๋าพี่เต๋อ
อุ๊ย
โอ๊ย
กระเป๋ากางเกงหรือเบอร์
หรือมีอะไรที่เราไม่เห็น
เออ
ที่เราไม่เห็น
เอ
เปล่า
๋
ไม่มีทุกคนไม่มีเลย
เออ
เป็นถ่ายรูปทำคอนเทนต์เฉยๆค่ะ
เออ
เอาจริงๆทุกอย่างที่ทำในในคลิปนั้นนะคะตากล้องเป็นคนดีหมดเลย ใช่
จังหวะที่เดินเข้ามาก่อนก็วี
มัน ใช่เพราะว่าตากล้องอ่ะ เหมือนเขาถ่ายให้ทุกคู่ที่ไปโรงแรมเนี้ย ดังนั้นเขาจะรู้หมดเลยว่าเออ can you can you หมุนตัวผู้หญิงวิ่งเข้าหากันเดินหากล้องอะไรเงี้ยคือเขา very professional ค่ะเราก็แค่ทำตาม
ไม่ใช่พี่เต๋อบีฟใช่ไหมคะ
No
เออ
เออไม่เต๋อไม่ค่ะไม่มีแต่เราก็ทำตามที่ตากล้องบอก
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนแต่แบบว่าก็บอกทีหลังใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
เออ
พี่ถ้าหนูมีนั้นตะโกนเลย
เออ
ไม่แต่ว่าคอนเทนต์มันขนาดนี้แล้วถ้าจริงๆมันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ
ครับเออ
น้อยเลย
ไม่หลายคนคาดหวังอะนะเออถ้าคอนเทนต์อะไรอย่าง
อย่าคาดหวังเลยค่ะทุกคน คาดหวังเลยค่ะโอ้โห ยังยังแต่ถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอนทุกคนแต่ว่ายังอีก
ย่าบอกว่า
เออ
นานเลยอีกนานเลยรอเพื่อนๆเราไปก่อน
เออจริงเราจริงเราดีใจไหมพอแบบมันแค่มีรูปประมาณนี้ออกมาคนก็เชียร์ให้แต่งได้แล้วอะไร
รอเพื่อน ดีใจนะคะคือใหม่แบบใหม่รู้สึกว่าการที่คนสองคนคบกันแล้วแบบ มีหลายๆคนเห็นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็แบบ support อย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจอะค่ะ ดีดีดีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแล้วแป๊บนึง
แล้วแป๊บนึงนี่แป๊บนานแล้ว แอบยาว
นานเลยค่ะนานเลยค่ะมีมีโปรเจกต์ที่ต้องทำกันอีกทั้งคู่เยอะมากเลยค่ะใช่หลายอันเลยช่องวันก็น่าจะรู้
เอ๊
เพราะว่า
แล้วก็วัน
รีบรีบแต่งไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครเล่นละครให้นะคะ
เออ
เรื่องจริงทำไปเลยนะคะ
เอองั้นยังไม่ไม่แต่งก็วันละเอาแล้วไม่ได้แต่งละ
ยัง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  ยังยังยังได้ได้พีทีวีก็ได้นะ
ว้า อยู่แล้ว
ได้เลยทุกช่องค่ะเป็นอิสระ
ไอ้อย่างอย่างด้วยความที่เราสวยขนาดเนี้ยเราสร้างความมั่นใจเขายังไงว่าแบบถึงจะแบบไม่อยากยังไม่แต่งอย่างเงี้ยเออได้สร้างความมั่นใจเขายังไงไหมว่าแบบ
ทำไมพี่มีคนเดียวฝั่งเนี้ย
คนเดียวเพราะว่า
เขาไม่มีพวกค่ะเขาไม่
ไม่มีพวก
คือ
เขาไม่
พวกเราไม่ท้องพวกเราไม่ถูกกัน
ตอนเนี้ย หนูงงมากทำไมพี่อยู่คนเดียวฝั่งนี้
เรา เราทุกคนหนีเขาค่ะใหม่
เอาไป
เกิดอะไร
เขาไม่รอด แกเลือกฝั่งเลยแกเลือกฝั่งเลย
เร็วมาเร็วมาตอบเร็ว เอามาตอบเร็ว
ควรตอบฝั่งนี้
ตอบ
อ่ะพี่ถามว่าอะไรนะคะ
เอาลืมแล้ว
อ่า
เราสร้างความให้ความมั่นใจเขายังไงบ้างหมายถึงว่าแบบด้วยความที่แบบยังยังไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่เมลแย่เลยนะ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้างให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆเอาไปเลิศ
ก็ก็ก็สร้างความมั่นใจว่าที่ไม่แต่งกันเหรอคะ
เออ
ไม่คือเราก็เราคือเราต่างคนต่างมั่นใจอยู่แล้วอะค่ะใช่รอแค่เวลาที่มันใช่
เออ
แค่นั้นเลย
โอเค
เออ ก็คือว่ายังไงในอนาคตต้องต้องเป็นต้องเป็นพี่เต๋อเท่านั้นสำหรับพี่เต๋อก็ต้องเป็นใหม่เท่านั้นอย่างนี้ถูกไหม
เออ
ใช่ค่ะณตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ
เออ
เก่งได้ละ
ขอถามเรื่องวันเกิดแม่
อ๋อ
เออ
ที่เป่าเค้ก
เก
โอ้ยสนุกมากวันนั้นอะค่ะใหม่เห็นแม่ใหม่มีความสุขแล้วใหม่ก็มีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะคือเขาแบบเขาชอบคณะลิเกเนี้ยมานานมากตั้งแต่ใหม่แบบ อายุสามขวบอะค่ะ แล้วพอวันหนึ่งอ่าเราเราพอที่จะ support แล้วก็สามารถ จัดงานวันเกิดให้คุณแม่ได้อะไรเงี้ยใหม่ก็เลยแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้คุณแม่เลยค่ะก็เอาจ้างคณะลิเกที่คุณแม่ชอบตอน ที่ดูแต่สมัยก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็จ้างมาให้เล่นที่บ้านก็ อ๋อใช่พี่พี่รู้ใช่ไหมคณะเนี้ยดังมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่มาเล่นให้ด้วยแล้วก็มาเล่นให้ที่บ้านค่ะใหม่ก็ตั้งโรงลิเกในบ้านเลยค่ะ
บอกว่าคิวคิวให้ตั้ง หลายเดือน
เจ็ด เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนใช่ค่ะ
คือคิวเขาแน่นอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหหมายหมายว่าเป็นหนึ่งในคณะลิเกที่แบบเป็นเป็น top ของประเทศไทยอะค่ะดังนั้นแบบเขาคิวเยอะมากค่ะแล้วใหม่ก็เวลาติดต่อไปเราก็ติดต่อว่ามาเล่นงานวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผลสุดท้ายก็ สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บความลับได้นี่เป็นอะไรที่ยากมาก ใช่เพราะว่าแบบ คุณแม่ก่อนหน้าจะเป็นก่อนหน้าที่จะวันเกิดอะค่ะ คือคุณแม่เขายังไปดูอยู่เลยอ่ะยังนั่งรถไปต่างจังหวัดเพื่อไปดูอยู่เลยอ่ะใช่ไปก็แบบไม่ต้องไปดูหรอกไม่ต้องไปดู เพราะว่าเขาจะเขาจะมาบ้านอะไรอยู่แล้วเนี่ยบอกไม่ต้องไปดูหรอกแม่เดินทางไกลอันตรายแม่บอกแม่จะไปแม่ชอบไปแบบอ่า โอ้แต่ แม่ใหม่อ่ะ ติดหนักมากเลยอ่ะ
เออเขาก็มีแบบเป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ตกใจมากใหม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย ติดติดหนักมากทุกคนแบบพอเขาเริ่มแบบเริ่มลิเกแบบเหมือนเหมือนระนาดดังอะไรเงี้ย
เออ
แม่หนูเหมือนอยู่ไม่นิ่งแล้วอะคือวิ่งไป เอ ที เอ็ม อะ ไม่รู้ละสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง วันนั้นเปย์ไปสามหมื่น โอ้ สามหมื่นสามหมื่น แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะหนูแบบแม่ แม่มี รีบกลับเลยค่ะ
เออแต่ตอนนี้ต้องเตะค่ะพี่เดี๋ยวกลัวไปหลงพระเอกลิเกแล้วทำไงเนี่ย
เออ
โอ้จริงๆถามว่าหลงไหมน่าจะหลงมาตั้งแต่ใหม่เด็กๆแล้วนะเพราะว่าดูมาจนใหม่อายุสามสิบปีอะ ก็ดูมาตั้งแต่ใหม่สามขวบเนี้ยก็คือแบบ แต่ความสุขของเขาอะค่ะเขาจะทำอะไรให้เขาทำเถอะเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว เราก็ support แม่เต็มที่
อย่างแม่ได้
เราก็กดเงินให้เผือกด้วย
โอ้ใช่
เผือกไปเทปด้วย
วันนั้นครึ่งชั่วโมงสามหมื่นใช่ไหมถ้าปล่อยเป็นชั่วโมงนี่สามแสน
จริงๆจริงๆแม่มีความสุขมากดีใจมากค่ะดีใจมาก
คุณแม่เขาบอกอะไรกับเราบ้างว่าทำให้เขาขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกอะไรกับเรา
อืมเขาก็โอ้โหเขาบอกรักหนูแล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบเออเขารักหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าจะโทรไปอวดที่บ้านเกิดเลยอะ โทรไปอวดญาติๆแบบเธอนี่อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะเออเห็นแม่ดีใจแบบกรี๊ดออกมาก็ดีใหม่ดีใจมากๆค่ะ
เออ อ่า
นานนานแม่บอก
โอ้เขาไม่ยอมออกสื่อเลยค่ะเขาไม่ยอมออกสื่อใดๆเลยแล้ววันนั้นคือเป็นวันที่แบบใหม่จ้างช่างให้ใหม่ซื้อชุดให้แล้วก็ใหม่แบบให้คนมาเก็บไซส์อะไรคือแบบทำให้คุณแม่หมดเลยอะค่ะให้เขาสวย
ให้ออก
ที่สุด คือให้เขาสวยที่สุดเพราะว่าคนที่เขาแบบชื่นชม จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ